กิจกรรมงานประดิษฐ์แม่ไก่ สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เรามาพบกิจกรรมงานประดิษฐ์แม่ไก่จากกระดาษกันนะคะ อุปกรณ์ของเรา รูปภาพแม่ไก่ค่ะ สีเทียนค่ะ กรรไกรค่ะ ขั้นแรก เราระบายสีที่รูปภาพของแม่ไก่ก่อนนะคะ ระบายทั้งหมดเลยค่ะ เด็กๆจะใช้สีอะไรระบายก็ได้นะคะ ตามความชอบของเด็กๆเลยค่ะ ต่อไปนะคะ เราก็ตัดตามขอบเลยค่ะ เมื่อเราตัดเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะพับตามรอยปะนี้เลยค่ะ พับลงไปเลยค่ะ ก็จะได้ออกมาเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ค่ะ เมื่อเราพับเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาใช้กรรไกรตัดตรงส่วนงอนของมันค่ะ ที่เป็นสามเหลี่ยมนะคะ ตัดตามเส้นปะเหมือนเดิมค่ะ นี่ค่ะ ก็จะออกมาเป็นลักษณะแบบนี้นะคะสำหรับวันนี้คุณครูก็ต้องขอลาเด็กๆไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ